สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่โทมัสมาเที่ยวทะเลสาบ เคนิกลูดวิกแม่โทมัสให้ดูวิวนะ วิวสวยๆ เรือ แต่แม่โทมัสจะดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟคาปูชิโน่ป๋าไปเข้าห้องน้ำมาทุกคน เรือจะออกอ่ะแม่โทมัสให้ดูเรือ ทางด้านนั้นเรือ เขารับชาวต่างชาติไปเที่ยวนะทุกคน แต่ว่าแม่โทมัส จะได้ขึ้นไหมนะลงเรือ ท่าเรือ เคนิกลูดวิก ทางนั้นก็เป็น คือเล่นน้ำได้นะทุกคนนะ บรรยากาศดีดี โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โทมัสสั่งกาแฟไปสั่งก่อนรอป๋าออกจากห้องน้ำก็นั่งนั่งกาแฟแล้วก็ดื่ม ชมวิวกันนะทุกคน บรรยากาศสวยงามบรรยากาศดีดีทุกคน นั่งเล่นกับแม่โทมัสอ่ะ หน้าเรือ ดูเรืออีกอ่ะ อืม บรรยากาศดีค่ะทุกคน นะแม่โทมัสให้ดูวิว ปราสาท ปราสาทนะทุกคนนะ ชั่วโมงหนึ่งเรือเขาจะออกนะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสจะไปดูซิว่ากาแฟ เราต้อง Selbstbedienung คือต้องไปเดินเดินเองนะทุกคนนี่เห็นไหม โรงละครนะทุกคน ดื่ม คนไม่ค่อยมาทุกคน ก็มีแต่แม่โทมัสกับป๋าป๋าไปเข้าห้องน้ำนาน แม่โทมัสเก็บภาพก่อน ไปดื่มกาแฟแล้วแม่โทมัสพาไป ไปถ่ายรูปข้างล่างนะคะทุกคน วิวสวยๆเรือกำลังออก เดี๋ยวแม่โทมัสดื่มกาแฟค่ะทุกคน อันนี้ให้ดูภาพก่อน วิวสวยไหมคะทุกคน เขามาเล่นน้ำกันทุกคน ไม่ถ่ายเยอะนะทุกคน แม่โทมัสจะมาสั่ง สั่งอะไรดื่มนะ คือเราต้องสั่งเองทุกคนห้องน้ำ อ่ะเดี๋ยวแม่โทมัสขอตัวสั่งก่อน เนี่ยอาหาร เขาก็มีกาแฟนะทุกคน ให้เราเลือกขนมเค้ก สั่งเสร็จแล้วก็จะเอาไปกินที่โต๊ะอ่ะทุกคน เรือทุกคนวิวสวยไหมแม่โทมัสมานั่งกาแฟมานั่งดื่มกาแฟแล้วก็ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคน เรือรับ นักต่างชาติออกไปเที่ยวรอบภูเขาอะ ดื่มกาแฟกับแม่โทมัสค่ะให้ดูวิวสวยๆก่อนดื่มกาแฟ เรือรับส่งนักท่องเที่ยวนะทุกคนสวยงามมาก ที่ทะเลสาบ เคนิกรุดวิก นะวิว แม่โทมัสก็ได้กาแฟแล้วนะคะทุกคน เรามาดื่มกาแฟกับแม่โทมัส คาปูชิโน่แล้วก็ ขนมเค้กค่ะทุกคน เรือเรือนะทุกคนเรือรับนักนักท่องเที่ยว กาแฟคาปูชิโน่ แล้วก็ ขนมเค้กอ่ะทุกคน อันนี้เค้กคูเคิล กินเสร็จเดี๋ยวแม่โทมัสก็เดินนะทุกคนหรือว่านั่งเรือแม่โทมัสจะดูซิว่าเรือเขาออกกี่โมง ถ้าถ้าออกแล้วแม่โทมัสกลับข้ามฟากไม่ทันนี่คือแม่โทมัสหยอดตั๋วรถไว้นะที่ที่จอดรถอ่าสองชั่วโมงแม่โทมัสก็ไม่นะทุกคน โอเคค่ะมากินกาแฟกับแม่โทมัส ดื่มกาแฟชมวิวกัน ดื่มกาแฟกันทุกคน ขนมเค้ก แม่โทมัสทำไมถึงอ้วนทุกคน นะเพราะว่าแม่โทมัส กินอย่างเงี้ยทุกวัน โอเคค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าของแม่โทมัสนะ เดี๋ยวแม่โทมัสขอดื่มกาแฟก่อน ดื่มกาแฟเสร็จแม่โทมัสก็จะกลับบ้านค่ะทุกคน เจอกันวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.